สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเก่งมากหยุด very good ครั้งแรกเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย เก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ